สวัสดีครับวันนี้หลายคนนะครับมาปรึกษาบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะเวนคืนกรมธรรม์เนี่ยนะครับดีหรือไม่ดี ผมเรียนจริงๆนะครับการเวนคืนกรมธรรม์มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเป็นยังไงบ้างเหตุผลอะไรบ้างที่เราควรจะเวนคืนกรมธรรม์อันที่หนึ่งเลยเรามาดูกัน โดยเชื่อใช่ไหมครับโดยทั่วไปนะคนไทยเนี่ยจะซื้อประกันชีวิตเพราะถูกขาย ไม่ได้อยากซื้อแปลว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตที่เราซื้อตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่กรมธรรม์ประกันชีวิตที่เหมาะสมกับเราเลยก็เป็นไปได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราซื้อประกันชีวิตเพราะถูกขายนะครับประกันชีวิตเราซื้อมาผิดแบบที่มันไม่เหมาะสมกับเราการเวนคืนกรมธรรม์ก็มีเหตุผลสมควร อันที่2เลยก็คือเราเจอกรมธรรม์ใหม่ที่มันมีประโยชน์มากกว่ากรมธรรม์เดิม อันนี้มีหลายๆสาเหตุนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่าง สมมุติจากเดิมเนี่ยผมมีลูกนะครับผมก็จะซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองการศึกษาลูกแต่มาณวันนี้ลูกผมเรียนหนังสือจบแล้วกรมธรรม์ประกันชีวิตตัวนี้อาจไม่จำเป็นสำหรับผมอีกแล้วการเวนคืนกรมธรรม์ก็มีประโยชน์และเมื่อเราพิจารณาถึงการเวนคืนแล้วมาจากตัวเก่าซึ่งผลตอบแทนน้อยมาเป็นตัวใหม่ที่ผลตอบแทนเยอะดูแล้วมันคุ้มการเวนคืนกรมธรรม์ก็เป็นเหตุผลที่สมควรด้วยเหมือนกัน ถัดมาที่3เลยก็คือในเรื่องของการบริหารรายรับรายจ่ายนะครับอย่างเช่นในยุคของโควิด ผมอาจจะมีรายได้ที่ลดลงที่เมื่อมีรายได้ที่ลดลงผมก็ต้องเริ่มบริหารรายจ่ายแล้วรายจ่ายตัวไหนที่ผมสามารถบริหารออกไปได้เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะจำเป็นต้องเวนคืนกรมธรรม์บางตัว ถัดมาก็คือ ข้อเสียนะครับข้อเสียข้อควรระวังในการเวนคืนกรมธรรม์มีอะไรบ้างอันที่1นะครับต้องเข้าใจนิดหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเวนคืนกรมธรรม์แปลว่าสัญญาระหว่างเรากับบริษัทประกันชีวิตสิ้นสุดลง เราจะไม่ได้รับการคุ้มครองอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับเพราะแปลว่าถ้าเกิดสมมุติยกตัวอย่างผมซื้อประกันคุ้มครองชีวิตเอาไว้คุ้มครองโรคมะเร็งเอาไว้แล้วผมก็หยุดชำระเบี้ยแล้วผมก็เวนคืนกรมธรรม์ทั้งหมดเลยเกิดหลังจากนั้นผมเป็นมะเร็งผมจะไม่ได้รับการคุ้มครองนี่คือข้อเสีย อันที่2เลยถ้าผมอยากจะมาซื้อประกันชีวิตเพิ่มหรือซื้อใหม่มีรายได้ดีแล้วอยากจะมาซื้อใหม่ เบี้ยประกันนะครับต้องเรียนนิดหนึ่งจะเพิ่มขึ้นตามอายุ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผมจะมาซื้อใหม่ปุ๊บอายุผมมากกว่าตอนแรกเยอะแน่นอน เบี้ยประกันที่ผมจ่ายจะไม่ได้ถูกเหมือนกับของเก่าเพราะฉะนั้นผมก็ต้องจ่ายเบี้ยที่แพงขึ้น อันที่3เลยบริษัทประกันชีวิตเขาจะรับประกันเขาต้องดูในเรื่องของความเสี่ยงเขาต้องมีการตรวจสุขภาพของคนเอาประกัน คือผมอยากจะซื้อประกันชีวิตใหม่บริษัทประกันชีวิตก็ต้องมาตรวจสุขภาพผมเหมือนเดิมถึงเมื่อมาตรวจสุขภาพปุ๊บบางทีอาจจะเจอนะครับผมมีสุขภาพที่มีปัญหา ไม่สามารถ ซื้อได้ หรือจะซื้อได้ต้องยกเว้นการรักษาการคุ้มครองโรคบางโรคหรืออาจจะต้องจ่ายเบี้ยเพิ่ม นี่คือข้อเสียทั้งหมด เพราะฉะนั้นก่อนจะเวนคืนกรมธรรม์นะครับ ศึกษาให้นิดนึงนะครับว่าเราเวนคืนเพราะเหตุผลอะไร นะครับ แล้วเรายอมรับ ในข้อเสียหรือข้อควรระวังที่ผมกล่าวไปบ้างหรือเปล่า ถ้าเรายอมรับได้ตรงจุดนั้นนะครับ การเวนคืนกรมธรรม์อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน สวัสดีครับ